มาพ้อเห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้อง เบิ่งนะคะ หมู่นี้เป็นหมู่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าย เออ พี่น้อง เห็ดผึ้งหวานเพชรบุรียังได้มีค่ะ เบิ่งได้ล่ะค่ะ งามค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ เบิ่งมันเตะหัวหักแล้ว ทางพี้ดอกงามๆ ค่ะ เห็นบ่ค่ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเนี่ย สังเกตเบิ่งดีๆ เด้อ เวลามาป่ามาเขาก็ระวังเลยเด้อค่ะ งูเด้อค่ะนั่น สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาเก็บเห็ดค่ะ เพชรบุรีค่ะ ไก่ไปขายของนะคะ ยังใส่ผ้ากันเปื้อนอยู่ ได้ข่าวว่าเห็ดออกก็เก็บโตมาเลยค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นติดตามซอยกันค่ะ ว่าเฮาสิได้เห็ดหลายส่ำใดค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ ดอกน้อยๆ อันนี้เป็นเห็ดหำฟานนะคะพี่น้อง แล้วแต่หม่องเรียกค่ะ ลางหม่องก็เอิ้นชื่อบ่คือกันค่ะ หลายดอกเติบอยู่กัน โอ้ ไข่มันหน่อย โอ้ แต่ว่างามอยู่ค่ะ ทางพุ้นก็มีค่ะ งามเลยค่ะ มานี่มาพ้อเห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง ดอกงามงามค่ะ มีดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย เพิ่นค่ะ สวยๆ เลยค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง สวยๆ ค่ะ งามงามพี่น้อง งามค่ะ งาม งามนะคะ ทางพุ้นก็มีค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เนาะ ก็งามค่ะ ทางพี้ก็แม่นเด้อค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย กิ่งไปแล้วค่ะพี่น้อง อื้อหือ งามค่ะ นี่ก็เห็ดหน้าแหล่ค่ะ มันกำลังขึ้นเนาะพี่น้อง เห็ดกอค่ะ อันนี้เห็ดกอ แต่ว่าดอกสีม่วงๆ คือเห็ดหน้าแหล่เลย เห็ดหน้างัวค่ะดอกนี้ ดอกนี้มันเห็ดดินหรือว่าเห็ดแป้งขาวนะคะ เห็ดหำฟานค่ะ โอ้ พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทางเทิงก็มีอีกค่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ก็มากับแม่กับน้องนะคะพี่น้อง ดอกนี้เป็นเห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง สีเห็ดแม่งามค่ะ นี่เห็ดกอ
ก็พี่จวนดอกนึง
เห็ดหน้าแหล่
เขี่ยหาหมู่
เห็ดหน้าแหล่มันเกิดอยู่ใต้ดินค่ะ อุ๊ย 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 ขอเห็ดทำข้าวอีกแล้วค่ะ เอาพี่น้อง เห็นบ่ มันเป็นรอยตรงหน่อยๆ นะคะ โอ้ ทางผิดแบบนี้ค่ะ มันไกลพามาทางนี้ สองดอกค่ะ สภาพป่านะคะ ก็เป็นป่าเต็งรังคือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันใบไม้นะคะพี่น้อง สังเกตใบไม้ค่ะ ใบไม้จะค่อนข้างหนานะคะ ได้เคลียร์ด้วยค่ะป่า ผู้มักเคลียร์กับที่ <laughs> ใครอยู่ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง มันกำลังขึ้นนะคะ งามๆ ค่ะ ดอกนึงค่ะ โอ้ เห็ดถ่านเลยค่ะ เห็ดถ่าน มันดอกดำๆ ไหม จนว่ามันเห็ดถ่านอะ เห็นไหม ว่ามันถ่านกับเป็นเห็ดองค์นกบ่ มันกระตายค่ะพี่น้อง หมานอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ เห็นบ่คะพี่น้อง เห็นบ่คะ มึงดอกนี้หักแล้วดิ แมงกินเท่าใดแล้วค่ะ ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ หน้าแหล่ค่ะ อีเห็ดหน้าแหล่ค่ะ นี่ อีหยังบินแปลกๆ ก็จะ เห็ดถ่านค่ะ เห็ดถ่านใหญ่ นึ่งแซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดองค์นก ดอกขาวๆ เป็นเห็ดก้นครกนะคะ อันนี้มันสีหน้าดำๆ นะคะ นี่เป็นเห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง นี่มันเห็ดเผิ้งลิ้นหมาเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติกะสิขมๆ คือเห็ดเผิ้งยูคาล่ะค่ะพี่น้อง ตัวนี้ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ทางบ้านเพิ่นดอกแข็งดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดหำฟานค่ะ ไป เอิดมันอยู่ก่อนเด้อ ไปไป เดี๋ยว นี่ก็น้องพ่ออยู่ทางพุ้นค่ะ เห็ดเผิ้งหวานค่ะ เบิ่งมันเตะหัวหักเลย ทางพี้ดอกงามๆ ค่ะ เห็นบ่ค่ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเนี่ย สังเกตเบิ่งดีๆ เด้อ เวลามาป่ามาเขาก็ระวังเลยเด้อค่ะ งูเด้อค่ะเนี่ย เอ้ย ไก่ซุ่มให้เบิ่งเด้อค่ะ เป็นตาย้านหลาย มาพ้อเห็ดเผิ้งหวานค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ หัวนี้เป็นหมู่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าย เอ้ย พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานเพชรบุรียังได้มีค่ะ เบิ่งนี่ล่ะค่ะ งามคักค่ะ